ขอความกรุณาใส่ถุงดำให้เรียบร้อยนะครับฝากขอความร่วมมือหน่อยนะครับ ยอดแล้วนะครับ มาชิมกันนะครับ มาลองกินกันด้วยนะครับ มากนะครับสุดยอดนะครับมาชิมกันครับหวานไม่มากครับคนเป็นเบาหวาน มาเก๊กฮวย ขนมรังผึ้งยังเหลือเยอะนะครับ มาต่อแถวเอาขนมรังผึ้งกันได้นะครับโอ้โหอร่อยมากครับมาต่อแถวกันเยอะๆนะครับ
ครับ แจกของครับ
วันนี้นะคะพวกเราชุมชนเมืองทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะคะ จัดทำกิจกรรมวันพ่อ เราทำมากันทุกปีใช่ไหมคะเจ๊เกตปีนี้เราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ มีน้ำเลี้ยง แล้วก็จะมี ขนมจีนน้ำยาค่ะ ก็น้ำแก้ควยแจกหลายอย่างค่ะ ชุมชนเราจะทำทุกปีนะคะ
ชาวตลาดร่วมด้วยช่วยกันค่ะแม่ค้าหน้าตลาดทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันให้บริจาคมากันค่ะ
ค่ะ
คนเล็กคนละน้อยค่ะ
คนละเล็กคนละน้อย
หลายๆ คนร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็กลุ่มอสมก็มีส่วนร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ กลุ่มอสมกลุ่มกรรมการก็มีส่วนร่วมในการทำอันนี้ด้วย แล้วต้องพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะคะ
เป็นกิจกรรมของชุมชนเรา
รอบๆร่วมกันบริจาคค่ะ
ทั้งวันพ่อวันแม่วันเด็ก
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมอย่างเงี้ยชุมชนเมืองจัดมากี่ปี
อ๋อ
อ๋อ สืบทอดกันมาเป็น10 กว่าปีแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 44 เนาะตั้งแต่ปี
ทุกครั้งเลยค่ะ
44อะค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่เป็นอสมครั้งแรกปี 44 ค่ะ
ประตูเป็น ตั้งแต่ประตูเป็นประธานอสมนะคะ
ค่ะ
สืบทอดกันมาเรื่อยๆ
44 ก็มาเรื่อยๆค่ะ มาทุกปีวันถ้ามีกิจกรรมวันพ่อ แล้วก็ปีใหม่วันเด็กเลี้ยงสามเณรค่ะพวกนี้ทางชุมชนจะจัดกิจกรรมทุกปีค่ะ